เมื่อภาพวาดที่อบอุ่น สดชื่น และอุดมสมบูรณ์ ถูกรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูคาวหวานให้เราได้ริมรสความรู้สึกเลยเหมือนฝันไปเลยค่ะ ช่วงนี้ที่ร้าน PRYM Brunch and Bar ได้ collab กับอาจารย์พรชัยจากช่องดัง create ออกมาเป็นเมนูที่มีสีสัน ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากภาพวาดที่สวยงาม มีจัดแสดงผลงานทั่วทั้งร้านเลยค่ะ ให้ feel มาทานอาหารในแกลเลอรี่หนึ่งได้ความสุนทรีทางสายตาและกระเพาะอาหารแบบลงตัวเลยค่ะสำหรับเมนูก็จะเป็นคอร์สหรือว่าเลือกสั่งแบบ à la carte ก็ได้นะคะ เริ่มต้นเปิดต่อมรับรสกันด้วย Grimmer Forest หอมสดชื่น ตามมาด้วยซุป Forest of Mushroom creamy นวลๆกลมกล่อมเสิร์ฟพร้อมเห็ดย่างหลายชนิดและ sourdough หอม herb กรุบกรอบ จากนั้นก็จะเป็นสลัดสีสันสวยงามเหมือนหลุดมาจากในภาพวาด สดชื่นด้วยผักและผลไม้ น้ำสลัดยูสุเปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ ส่วน main course จะเป็นปลากระพงนุ่มฉ่ำมันบดกะหล่ำดาว puree หวานละมุน ของคุณเพื่อนเป็นเนื้อ tenderloin กรุบกรอบด้วยเกล็ดเปลือกหอมแดงอบค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยขนม pavlova เบาๆฟูๆ ข้างล่างเป็นเมอแรงกรอบๆเพิ่ม texture ด้วยมัทฉะ crumble จานนี้หวานหอมมันอยู่ในทุ่งดอกไม้ค่ะ งาน collab นี้มีถึงวันที่ เก้า กันยายน ไปชมความงดงามของธรรมชาติและริมรสความสดชื่นกันค่ะ